สวัสดีครับภูนะครับจากช่อง POOH MONSTER นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนัง The Little Mermaid เพื่อนๆดูกันไปกี่รอบครับของภูก็คือดูไป 4 รอบนะครับแล้วทุกรอบคือร้องไห้หมดเลยทุกคน โดยเฉพาะในเพลง Parts of Your World กับในตอนจบที่แอเรียลลากับพ่อนะครับคือมันเป็นฉากที่ดีมากๆเลยนะครับวันนี้ก็เลยได้เวลามารวบรวม 50 เรื่องจริงมาให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับพร้อมแล้วก็ไปเริ่มที่ข้อแรกกันได้เลยครับ
ข้อที่ 1 แผนการสร้าง The Little Mermaid ภาคคนแสดงนะครับได้รับการยืนยันเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2016 ข้อที่ 2 ฮัลลี่นะครับได้เข้าไปออดิชั่นบทแอเรียลช่วงปี 2018 ซึ่งก็เป็นหลังจากที่เธอได้ไปโชว์ที่งาน Super Bowl แล้วก็ Grammy Award ไม่กี่สัปดาห์ โดยก็ได้รับข้อความทางอีเมล ซึ่งเธอก็รู้สึกแปลกใจมากว่าเธอหรอที่จะได้ไปออดิชั่นในบทแอเรียลและรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโปรดของเธอ ข้อที่ 3 ฉากสะบัดผมตอนแอเรียลกลายเป็นคนนะครับฮัลลี่ต้องถ่ายถึง 20 take เพื่อที่จะได้ฉากที่สมบูรณ์แบบที่สุด และเธอก็ยังบอกอีกว่าผมของเธอนะครับเยอะมากๆ เพราะว่ามันมีทั้งผมของเธอเองแล้วก็ผมที่ต่อเพิ่ม เลยทำให้เวลาโดนน้ำนะครับผมก็จะหนักมากๆ และก็ยังพูดติดตลกอีกว่าคอของเธอนะครับแทบหัก ข้อที่ 4 ถ้ำของเออร์ซูล่านะครับได้ออกแบบมาจาก concept art อันเก่าที่ไม่ได้นำมาใช้ของ The Little Mermaid ฉบับการ์ตูน ที่ก็ใช้ชื่อถ้ำว่า The Whale Skeleton หรือโครงกระดูกปลาวาฬ ข้อที่ 5 เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับฟลาวเดอร์ในภาคคนแสดงบ้างครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นรูปลักษณ์ที่แปลกไปจากตัวการ์ตูนมากๆ แต่ทางน้องเจคอบเทมเบรนะครับผู้พากย์เสียงฟลาวเดอร์ก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับรูปลักษณ์ของฟลาวเดอร์และจากการที่ดูหนังไปนะครับเขาก็รู้สึกว่ามัน work มากๆ ซึ่งถ้าทำให้มีลักษณะที่เหมือนกับในการ์ตูนที่เกินความจริง มันก็อาจจะไม่เข้า ข้อที่ 6 สาเหตุที่เปลี่ยนสายพันธุ์ของสกาโทจากนกนางนวลเป็นนกแกนเน็ตนะครับก็เพราะว่านกแกนเน็ตนะครับเป็นนกที่สามารถดำลงไปในน้ำได้ลึกถึง 70 ฟุต แล้วก็อยู่ในน้ำนะครับได้นาน 30-45 วินาที แล้วก็การเปลี่ยนสายพันธุ์ของสกาโทนะครับก็เพื่อทำให้แอเรียลนะครับไม่เคยได้ขึ้นไปบนผิวน้ำเลย เพราะว่าสกาโทนะครับจะบินลงมาหาตลอด ดังนั้นการได้ขึ้นไปบนผิวน้ำเป็นครั้งแรกของแอเรียลนะครับจึงเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆ ข้อที่ 7 หางของแอเรียลนะครับจะมีการใช้ CG แต่ก็มีบางฉากนะครับที่ใช้เป็นหางจริงๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือฉากที่ช่วยเจ้าชายอีริก ข้อที่ 8 ฮาวิอาบาเดมนะครับบอกว่าในการถ่ายทำเขาไม่ได้สวมหางนางเงือกเลย แต่ใส่เป็นกางเกงแทน ข้อที่ 9 คุณโจดี้เบนสันเจ้าของเสียงแอเรียลภาคการ์ตูนได้เก็บความลับของเธอในการมีส่วนร่วมในหนังมาเป็นเวลากว่า 4 ปี แม้กระทั่งคนในครอบครัวนะครับก็ไม่มีใครรู้ ซึ่งคุณโจดี้นะครับก็ได้โผล่มาในฉากตลาดตอนที่เจ้าชายนะครับพาแอเรียลชมรอบๆเมืองที่เป็นแม่ค้านะครับ โดยเธอก็ส่งอาหารพร้อมส้อมให้แอเรียลลองทาน พอแอเรียลเห็นนะครับก็คิดว่าเป็นที่หวีผมดีดา ก็เลยเอามาม้วนผมนะครับ ซึ่งก็เปรียบเหมือนการส่งต่อบทแอเรียลจากโจดี้ไปให้ฮันลี่ที่ทำออกมาได้น่ารักมากๆ ข้อที่ 10 เรามาดูการออกแบบของเหล่าเจ้าหญิงกันบ้างครับว่ามีแรงบันดาลใจมาจากอะไร คนแรกนะครับเจ้าหญิงคารีนาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากปลา Emperor Angelfish เจ้าหญิงทามิก้าปลาแมนดาริน เจ้าหญิงเพอร่าปลา Flying Gurnard เจ้าหญิงแคสเปียปลา Twin Horn Blenny เจ้าหญิงมาล่าปลา Royal Dottyback เจ้าหญิงอินเดียราที่คนออกแบบนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นปลาอะไร แต่ส่วนหนึ่งนะครับมาจากการ paint แฮนนาที่แฮนนานะครับก็จะเป็นพืชที่นิยมนำมาสกัดนะครับเป็นผงเพื่อใช้ย้อมสีผมแล้วก็สร้างลวดลาย หรือว่ารอยสักชั่วคราวนะครับบนผิวหนัง ส่วนแอเรียลก็ไม่มีข้อมูลนะครับแต่มีแฟนๆคาดว่าอาจเป็นปลา parrotfish ข้อที่ 11 เปิดเรื่องมานะครับจะมีข้อความขึ้นว่า but a mermaid has no tear and therefore she suffers so much more ซึ่งก็เป็นคำพูดที่ให้เครดิตเทพนิยาย The Little Mermaid ในปี 1837 ที่เขียนขึ้นโดยคุณฮันคริสเตียนแอนเดอร์เซนต้นฉบับของการนำมาทำของ The Little Mermaid ที่ข้อความนี้นะครับก็เป็นการอธิบายว่านางเงือกนะครับเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในทะเลจึงไม่สามารถหลั่งน้ำตาได้ทำได้เพียงทนทุกข์ทรมานหรือแค่มีความรู้สึกโศกเศร้าเท่านั้น ซึ่งเราก็จะไม่เห็นน้ำตาของแอเรียลเลยนะครับทั้งตอนที่ราชาไททันนะครับทำลายถ้ำของเธอ หรือแม้กระทั่งตอนที่รู้ว่าเจ้าชายอีริกนะครับจะแต่งงานกับวาเนสซ่าแต่ในตอนจบนะครับที่แอเรียลกลายเป็นมนุษย์จริงๆ เราก็จะได้เห็นน้ำตาของเธอข้อที่ 12 ซึ่งน้ำตาที่แอเรียลร้องออกมาหลังกลายเป็นคนในตอนจบนะครับ ก็ถือว่าเป็น part ที่สำคัญในเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าน้ำตานี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นน้ำตาที่เต็มไปด้วยความขอบคุณที่พ่อของเธอนะครับเต็มใจรับฟังแล้วก็ยอมรับในตัวเธอ ที่เป็นน้ำตาแห่งความสุขในชีวิตใหม่ ปนกับความเศร้ากับสิ่งที่เธอผ่านมา ที่เป็นการปลดปล่อยความเครียดที่สั่งสมมาตลอดทั้งเรื่องข้อที่ 13 ภาพในเพลง Parts of Your World นะครับ ก็คือภาพ Astronomer by Candlelight ที่วาดโดยคุณแคริตเดาซึ่งภาพนี้นะครับ ก็เป็นภาพนักดาราศาสตร์ที่ทำงานจนดึก ข้อที่ 14 ชุดสีฟ้าของแอเรียลที่ใส่บนบกนะครับ จะมีรายละเอียดที่รองเท้าเป็นรูปเปลือกหอย ส่วนของวานิสซ่านะครับ รองเท้าจะเป็นรูปหนวดปลาหมึกข้อที่ 15 ในตอนเปิดเรื่องมานะครับ จะมีปลาโลมา ซึ่งก็เหมือนกับในเวอร์ชั่นการ์ตูนที่มีปลาโลมาโผล่มาในตอนแรกเช่นเดียวกัน ข้อที่ 16 การถ่ายทำนะครับ เริ่มขึ้นในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายนปี 2020 แต่เกิดความล่าช้านะครับ เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งการถ่ายทำนะครับ ส่วนใหญ่จะถ่ายที่สตูดิโอไพวูดนะครับในอังกฤษ แล้วก็เกาะซาร์ดิเนียนะครับที่ประเทศอิตาลี ข้อที่ 17 สำหรับเจ้าชายอีริกในครั้งนี้นะครับ คุณร็อบมาเชลต้องการให้ตัวละครมีความซับซ้อนมากขึ้นจากในการ์ตูน และก็มีความเป็นมนุษย์ไม่ใช่แค่เจ้าชายที่เพียบพร้อม โดยเริ่มเรื่องนะครับ เจ้าชายอีริกจะดูสับสนและก็หลงทาง แต่ก็รู้ดีนะครับว่าเขาต้องการอะไร จนมาได้เจอกับสาวปริศนาที่ช่วยชีวิตเขานะครับ เลยเป็นตัวกระตุ้นสำหรับเรื่องนี้ เพื่อจุดประกายให้เขานะครับหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในแค่กำแพง ข้อที่ 18 ชุดเกราะของราชาไททันนะครับจะทำมาจากเปลือกหอยแอฟอโลนีหรือในชื่อไทยนะครับก็คือหอยเป๋าฮื้อ ข้อที่ 19 เพื่อนๆเห็นผ้าคลุมของราชาไททันไหมครับ ซึ่งถ้ามองดีๆ มันก็คือปลานั่นเอง ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นปลาโบนิโต ซึ่งพวกมันนะครับก็จะชอบว่ายน้ำรวมกลุ่มกัน และถ้ารู้สึกถึงอันตรายหรือว่านักล่านะครับ พวกมันก็จะเกาะตัวรวมกันแบบในวิดีโอเพื่อป้องกันตัวเอง ข้อที่ 20 และอีกหนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นก็คือราชาไททันนะครับจะเป่าหอยสังที่เหมือนกับตำนานของกรีกว่าด้วยไททันนะครับจะเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล เป็นโอรสของโพไซดอนแล้วก็เอมฟิไททรีเทพเจ้าแล้วก็เทพีแห่งท้องทะเลตามลำดับ โดยไททันนะครับก็จะอาศัยอยู่กับพ่อแม่ของเขาในพระราชวังสีทองที่ก้นทะเล แล้วก็จะมีหอยสังนะครับที่เขาจะเป่าเหมือนทรัมเป็ตเพื่อเรียกความสงบหรือปลุกเรานะครับโดยเสียงของมันก็จะดังมากๆ ข้อที่ 21 คนที่เป็น stand-in แล้วก็ Picture Double ให้กับฮัลลีนะครับก็คือคุณยัสมินแฮริสัน แถมเธอก็ยังเป็นแดนเซอร์ให้กับในเรื่องนี้ด้วย ทั้งฉากเต้นในตลาดหรือว่าในเพลง Under the Sea ข้อที่ 22 และนี่ก็คือลุคของฮัลลี่แบบชัดๆนะครับที่แต่งหน้าโดยคุณแคทอาลีนะครับ โดยเธอก็บอกว่าแอเรียลนะครับเป็นน้องคนเล็กสุดเลยต้องการการแต่งหน้าแบบไม่แต่งหน้าหรือความสวยแบบธรรมชาติ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือมีความมันเงาวาวแล้วก็ดูอ่อนวัย ข้อที่ 23 คุณร็อบมาเชลนะครับได้บอกว่ามีการออดิชั่นคนจำนวนมากเป็นร้อยๆ ทุกเชื้อชาติทุกลักษณะที่หาได้ และคนแรกที่มานะครับก็คือฮัลลีเบอรี่ เธอเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่าฉันควรอ่านบทก่อนหรือว่าร้องเพลงก่อนดี จากนั้นนะครับเราก็ตอบไปว่าเราอยากให้คุณทำในสิ่งที่คุณชอบ และเธอก็พูดว่างั้นฉันขอร้องเพลงก่อน จากนั้นเธอก็หลับตาแล้วก็ร้องเพลง Parts of Your World ซึ่งก็เป็นการร้องที่ซึ้งมากๆ จนคุณร็อบมาเชลนะครับถึงกับน้ำตาไหล เลยหันไปหาคุณจอห์นเดรูก้าว่านี่คือแอเรียลใช่ไหม โดยคุณจอห์นเดรูก้านะครับได้บอกว่าฮัลลี่มีส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างเด็กที่ไร้เดียงสาและก็ความแข็งแกร่งแบบผู้ใหญ่พร้อมน้ำเสียงที่แข็งแรง แต่หลังจากที่ฮัลลี่มาออดิชั่นนะครับทางทีมงานก็ยังมีการหาต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่พอด้วยฮัลลี่เธอตั้งมาตรฐานไว้สูงมาก แล้วก็ไม่มีใครทำลายกำแพงนั้นลงได้ ซึ่งฮัลลี่เธอก็ได้เข้ามาหลายครั้งมากนะครับในช่วงขั้นตอนการหาจนได้ทำการ screen test กับเธอ และมันก็ชัดเจนมากว่านี่แหละคือแอเรียล ข้อที่ 24 การทำผมของฮัลลี่นะครับใช้งบถึง 150,000 ดอลลาร์ ซึ่งก็ได้คุณคราวมิลเฟนนะครับมาดูแลเรื่องผมเจ้าแม่ hairstylist ที่เคยดูแลเรื่องผมให้ในหนังเรื่องกัปตันอเมริกา Civil War Guardian of the Galaxy Volume 2 Black Panther แล้วก็กัปตันมาเวลซึ่งการที่ฮัลลี่นะครับเป็นผู้หญิงผิวดำคนแรกที่เล่นเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์การมีผมตามธรรมชาตินะครับจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักแสดง คุณคามิลเฟรนนะครับจึงใช้วิธีการเอาผมนะครับมาพันรอบๆ dreadlock ของฮัลลี่ทำให้ไม่ต้องตัดผมหรือว่าเปลี่ยนสี แต่ก็ต้องใช้เวลาทำนานถึง 12-14 ชั่วโมง โดยผมที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเป็นสีแดง 3 เฉดที่มีความยาว 30 นิ้ว ซึ่ง dreadlock ในตอนแรกของฮัลลี่นะครับก็จะยาว 24 นิ้ว ข้อที่ 25 ในตอนแรกนะครับบทของเจ้าชายอีริกเคยจะได้รับบทโดยแฮร์รี่สไตล์แต่เขาก็ได้ปฏิเสธไป โดยสาเหตุนะครับก็มาจากแฮร์รี่นะครับต้องการที่จะมีผลงานการแสดงที่ไม่ใช่แนว musical เพราะเขานะครับต้องการจะก้าวจากนักร้องไปสู่นักแสดง แล้วก็ไม่อยากถูกมองว่าเป็นนักร้อง แต่ต้องการที่จะเป็นนักแสดงจริง ๆ ซึ่งเขานะครับก็ได้มีผลงานการแสดงอย่างเรื่อง Eternal Don't Worry Darling หรือ My Policeman ซึ่งทุกเรื่องนะครับก็ไม่มีเรื่องไหนที่เกี่ยวกับการร้องเพลงเลย ข้อที่ 26 ในการออดิชั่นของ Jonah Hauer-King เพื่อรับบทเจ้าชายอีริกใช้เวลากว่า 7 เดือน โดยเขานะครับก็จะต้องส่งวิดีโอตัวเองหลายวิดีโอที่เล่นเป็นเจ้าชายอีริกในสำเนียงต่างๆ หรือว่าร้องเพลง รวมถึงบางเพลงนะครับจากหนังเรื่อง West Side Story หรือเรื่อง Rent แล้วก็ไปทดสอบหน้าจอแบบตัวต่อตัวกับฮัลลี่ ข้อที่ 27 การถ่ายทำของเออร์ซูล่านะครับจะมีนักแสดง 8 คนเพื่อทำเป็นหนวดของเธอทั้ง 8 หนวด ข้อที่ 28 ถ้าย้อนกลับไปในช่วงยุค 90 นะครับ หนึ่งในงานของเมลิซาแมคคาทีก็คือการแสดง drag queen เดี่ยวไมโครโฟน เธอเลยได้แรงบันดาลใจมาจากประสบการณ์ของเธอเอง แล้วก็การแสดง drag queen คนอื่นๆ เช่นคุณดีวายที่เป็นต้นแบบของเออร์ซูล่า ข้อที่ 29 จะสังเกตว่าห้องของเจ้าชายอีริกกับถ้ำของแอเรียลนะครับมีลักษณะที่เหมือนกัน ทั้งจุดวางของสะสมที่เป็นชั้นๆ แล้วก็ไปสู่หน้าต่างด้านบน โดยห้องของเจ้าชายอีริกนะครับทำให้เราได้รู้ว่าเขามีความปรารถนาในการสำรวจแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นเดียวกับแอเรียลเลยทำให้ทั้งสองคนนะครับมีความเหมือนกันมากๆ ถึงจะอยู่กันคนละโลก ข้อที่ 30 ในตอนที่เจ้าชายอีริกชี้แผนที่ต่างๆ ให้แอเรียลดูนะครับ เช่นเวเนซุเอลา โคลัมเบีย หรือว่าจุดที่ยังไม่มีการค้นพบ ทำให้มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าสถานที่ตั้งในเรื่อง The Little Mermaid นะครับ อยู่ในเกาะแห่งหนึ่งในทะเลแคริบเบียน ข้อที่ 31 และจากข้อเมื่อกี้ที่คาดว่าสถานที่ตั้งใน The Little Mermaid นะครับ จะอยู่ในทะเลแคริบเบียน มันเลยไปสื่อถึงเสื้อผ้าและก็วัฒนธรรมต่างๆ เช่น การเต้น
Punto Guanacasteco.
ที่เหมือนกับฉากเต้นในตลาดที่เป็นการเต้นรำพื้นบ้านของคอสตาริกาที่มีการใส่ชุดที่มีสีสันสดใส สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เลยคือ ผู้หญิงนะครับจะใส่กระโปรงยาวแล้วก็จะจับแกว่งไปมา รวมไปถึงลักษณะของปราสาทนะครับที่มีลักษณะเหมือนป้อมปราการ ข้อที่ 32 ในส่วนของการ train นะครับ ก่อนเริ่มการถ่ายทำนักแสดงก็จะต้อง cardio เพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกาย เพราะว่าการถ่ายทำนะครับก็จะต้องอยู่บนสลิง หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับในการถ่ายทำที่ทำให้ดูเหมือนว่าว่ายน้ำอยู่ในทะเล หรือว่าการฝึกการเคลื่อนไหวแบบนางเงือก แล้วก็การถ่ายทำนะครับก็จะใช้เวลาที่นานมากๆ แทบจะทุกวัน ร่างกายที่แข็งแรงนะครับเลยเป็นสิ่งสำคัญ โดยช่วงนั้นนะครับฮัลลี่บอกว่าเธอมีหุ่นที่ดีมากๆ ซึ่งคนที่มา train ให้กับเหล่านักแสดงในครั้งนี้นะครับก็คือคุณซาน่าเชลแวนี ข้อที่ 33 ในตอนมาออดิชั่นนะครับฮัลลี่อายุ 18 แล้วก็ตอนหนังออกฉายเธอก็อายุ 23 ปี ข้อที่ 34 ในตอนเด็กนะครับฮัลลี่เธอก็เคยร่วมงานกับดิสนีย์แล้วก็คลุกคลีกับดิสนีย์มาก่อนด้วยนะครับ ผู้ขอแบ่งเป็น 6 ข้อดังนี้ ข้อที่ 1 เธอนะครับแสดงในหนังเรื่อง Let It Shine ที่รับบทเป็นสมาชิกประสานเสียงร่วมกับโคลอี้พี่สาวของเธอ ข้อที่ 2 รายการ Next Big Thing นะครับของ Radio Disney ปี 2012 ที่เป็นการแข่งขันประกวดร้องเพลง ซึ่งโคลอี้และฮัลลี่นะครับก็เป็นผู้ชนะในซีซั่น 5 ทำให้ทั้งสองคนนะครับได้มีโอกาสได้ไปร้องเพลงในซีรีส์ของทาง Disney Channel ข้อที่ 3 ซีรีส์ Austin and Ally ซีซั่น2 ของทาง Disney Channel ซีรีส์ที่เธอและก็โคลอีนะครับได้มามีส่วนร่วม ก็มาจากการชนะการประกวดของ Next Big Thing ในข้อเมื่อกี้นั่นเอง ซึ่งพวกเธอนะครับก็มาแสดงเพลง Unstoppable ที่เป็นหนึ่งในเพลงประกอบของซีรีส์ในซีซั่น2 EP 24 ข้อที่ 4 โคลอีแล้วก็ฮัลลี่นะครับแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงให้กับหนังเรื่อง A Wrinkle in Time ที่ชื่อเพลงว่า Warrior ข้อที่ 5 การมีบทบาทนำครั้งแรกนะครับกับเรื่อง Grown-ish ที่รับบทเป็นสกายล่าส่วนโคลอีนะครับรับบทเป็นแจสลินที่มียาราชาฮิดีนะครับเป็นนักแสดงนำหรือที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับกับเรื่อง Peter Pan and Wendy ที่เธอนะครับก็รับบทเป็นทิงเกอร์เบลนั่นเอง โดยทั้ง 5 ข้อนะครับฮัลลี่เธอก็จะประกบคู่กับพี่สาวของเธอมาตลอด และข้อที่ 6 นี้เองนะครับที่เป็นสิ่งที่เธอต้องทำมันคนเดียวแบบไม่มีพี่สาว นั่นก็คือการรับบทแอเรียลใน The Little Mermaid ภาคคนแสดงนั่นเอง ข้อที่ 35 เจ้าหญิงดิสนีย์ที่ฮัลลี่ชอบที่สุดนะครับก็คือแอเรียลซึ่งเวลาว่ายน้ำกับพี่ชายและก็พี่สาวของเธอนะครับเธอก็จะชอบทำท่าว่าเธอเป็นนางเงือก ข้อที่ 36 ฮัลลี่นะครับ เธอเป็นแฟนคลับของคุณฮาวิอาบาเดมที่รับบทเป็นราชาไททัน พอได้มาทำงานด้วยกัน เธอก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะเขาทั้งใจดีแล้วก็น่ารักเหมือนตุ๊กตาหมี ข้อที่ 37 เพลง Poor Unfortunate Soul นะครับ ฮัลลี่บอกว่าใช้การถ่ายทำประมาณ 2 วัน ข้อที่ 38 เจสสิก้า อเล็กซานเดอร์นะครับที่รับบทเป็นวาเนสซ่า มี screen time ในหนังนะครับเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้น แต่การแสดงของเธอก็เป็นที่พูดถึง แล้วก็เป็นไวรัลอย่างมากใน TikTok ซึ่งเธอนะครับก็ยังบอกอีกว่าเธอชอบเล่นบทเป็นตัวร้ายปีศาจหรือว่าบทที่ทำตัวบ้าๆ โดยเธอก็มีผลงานแนวระทึกขวัญสยองขวัญอย่างเรื่อง A Vanquish ซีรีส์ Get Even หรือว่า Into the Deep ข้อที่ 39 มีชาวเน็ตบางคนโดนเจสสิก้านะครับบล็อกใน IG เพราะว่าไปคอมเมนต์ว่าอยากให้เธอแสดงเป็นแอเรียลแทนฮัลลี่ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเจสสิก้าเธอ support ฮัลลี่มากๆ แถมเธอก็ยังเป็นคนที่ต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติด้วยนะครับ ซึ่งเหตุผลที่มีคนมาคอมเมนต์แบบนี้ก็น่าจะเพราะว่าฮัลลี่นะครับมีสีผิวแล้วก็เชื้อชาติที่ไม่ตรงกับต้นฉบับ ซึ่งก็เป็นการกระทำที่เสียมารยาทเอามากๆเลยนะครับ แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้ออกมาพูดอะไรถึงกรณีนี้ ข้อที่ 40 ในการถ่ายทำเพลง Under the Sea นะครับที่สัตว์ต่างๆในทะเลเต้นกัน ก็จะใช้นักเต้นในการถ่ายทำที่สวมชุด blue screen แล้วก็เอาไปตัดต่อนะครับให้เป็นสัตว์ทะเลที่กำลังเต้น ข้อที่ 41 น้องเจคอบเทมเบรนะครับที่ให้เสียงฟราวเดอร์ในตอนเริ่มอัดเสียงนะครับเขาก็อายุ 13 ปี และในปัจจุบันที่หนังออกฉายเขาก็อายุ 16 ซึ่งเขาก็บอกว่ารู้สึกโชคดีมากๆ เพราะตอนนี้นะครับเสียงของเขาแตกหนุ่มทำให้มีเสียงที่ทุ้มขึ้น นั่นเลยทำให้เราได้ยินเสียงของน้องเจคอบนะครับแบบเสียงใสๆเพราะเขานะครับอัดมันไว้เมื่อตอนอายุ 13 นั่นเอง ข้อที่ 42 นี่เป็นการร้องเพลงครั้งแรกของน้องเจคอบนะครับทำให้เขารู้สึกประหม่ามาก แต่ก็ได้ฮัลลี่นะครับที่ช่วยให้คำแนะนำซึ่งก็มีวันหนึ่งนะครับที่เขาคิดว่าเป็นการซ้อม แต่เป็นการอัดเสียงจริงๆ แต่เขาก็คิดในใจว่าในเมื่อทุกคนดูอยู่ถึงจะเป็นการซ้อมเขาก็จะทำมันอย่าง 100% โดยทำให้การอัดเสียงครั้งนั้นนะครับผ่านไปได้ด้วยดี ข้อที่ 43 ที่ตลกเลยคือน้องเจคอบนะครับได้มีการอัดเสียงใหม่ในตอนที่เสียงเขาแตกหนุ่ม นั่นเลยทำให้เวลาพูดนะครับต้องใช้คีย์ที่สูงขึ้น แต่ก็ยังโชคดีที่ไม่ได้แก้เรื่องการร้องเพลงเพราะน้องบอกว่าถ้าให้ร้องเพลงที่คีย์สูงๆนะครับเขาคงทำไม่ได้ ข้อที่ 44 ในหนังนะครับมีการถ่ายทำฉากใต้น้ำจากในแท้งน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งคุณร็อบมาเชลนะครับก็ได้บอกว่าฉากใต้น้ำมีความซับซ้อนมาก เช่นในเพลง Parts of Your World ฮัลลี่นะครับก็จะร้องเพลง 2 ท่อน แล้วก็จะสั่ง cut จากนั้นเธอก็จะกลับมากับอุปกรณ์ที่ถูกออกแบบไว้เพื่อถ่ายทำซึ่งเป้าหมายของเขานะครับก็คือการไม่ให้คนดูนะครับเห็นเครื่องมือต่างๆของงานเบื้องหลัง แล้วก็ทำให้มันแนบเนียนที่สุด ข้อที่ 45 โจนานะครับเกือบจมน้ำขณะถ่ายทำเพราะว่าเขานะครับว่ายน้ำไม่เก่ง แล้วก็ยังต้องสวมรองเท้าบูทหนักๆที่ถ่วงเขาขณะอยู่ในน้ำดังนั้นก็เลยมีการเจาะรูที่รองเท้าเพื่อไม่ให้น้ำขัง ข้อที่ 46 เพลง For the First Time นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากเพลง Tour of the Kingdom ในฉบับการ์ตูนที่เจ้าชายนะครับพาแอเรียลชมเมือง ซึ่งคุณรินมานูเอลมิแรนดานะครับก็แนะนำให้ลดความเร็วของเพลง For the First Time ลง แล้วก็เพิ่ม dancehall beat เข้าไป เพื่อทำให้เพลงนะครับมีกลิ่นอายของหมู่เกาะแคริบเบียน ข้อที่ 47 คุณหลินมานูเอล มิแรนดาเคยได้ไปโรงเรียนกับหลานสาวของคุณอลันเมนเคน และในตอนนั้นนะครับเขาก็หมกมุ่นอยู่กับ The Little Mermaid ของปี 1989 ดังนั้นนะครับเขาจึงขอลายเซ็นของคุณอลันไว้ พอโตขึ้นนะครับคุณหลินก็ได้มาพบกับคุณอลันอีกครั้ง และก็ได้ร่วมทำเพลงในเพลงใหม่นะครับสำหรับ The Little Mermaid ฉบับรีเมคซึ่งทั้งสองคนนะครับก็ได้ร่วมทำเพลงด้วยกันในเพลง Why Uncharted Water for the First Time แล้วก็ The Scuttlebutt ข้อที่ 48 The Little Mermaid นะครับมีการถ่ายทำที่เกาะซาร์ดิเนียประเทศอิตาลี เช่นหาด
Rena Maggiore.
ในฉากช่วยเจ้าชาย
Aglientu.
ซึ่งก้อนหินในฉากนะครับก็ไม่มีอยู่จริง และก็ไม่ได้ใช้ CG ด้วยนะครับ แต่ถูกสร้างขึ้นสำหรับการถ่ายทำโดยเฉพาะ ที่ต่อมานะครับก็คือที่
Castelsardo.
ในฉากปราสาทของเจ้าชายอีริก ฉากขี่รถมานะครับถ่ายทำที่ชายฝั่งของ
Spiaggia Rena di Matteo.
และฉากในหมู่บ้านของชาวประมงถ่ายทำที่
Cala Moresca.
ข้อที่ 48 ในเกาะซาร์ดิเนียประเทศอิตาลีนะครับมีการจัดแสงสีเพื่อฉลองให้กับ The Little Mermaid แล้วก็ฉลองที่มีการถ่ายทำที่นี่ โดยจัดท
Castelsardo.
ี่เป็นฉากปราสาทของเจ้าชายอีริกและที่หาด
Rena Maggiore.
ใน
Aglientu.
ที่เป็นฉากแอเรียลช่วยเจ้าชาย ข้อที่ 49 และนี่ก็คือภาพเบื้องหลังของซีโมนแอสลีนะครับที่รับบทอินเดียราและก็ไคชาโมฮัมมาที่รับบทคารีนากับฉากคืนปะการังที่ท่านั่งนะครับก็คือนางเงือกมากๆ และที่น่ารักไปกว่านั้นเลยก็คือคุณร็อบมาเชลนะครับเป็นคนสอนท่านั่งแบบนางเงือกให้นักแสดงด้วย ข้อที่ 50 อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่แอเรียลเจอนอกจากวีดีดาแล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร ซึ่งนั่นก็คือกล้องส่องทางไกลแบบตาเดียวนั่นเอง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในการเชื่อมแอเรียลกับเจ้าชายอีริกเลยนะครับ ที่แอเรียลเจอกล้องส่องทางไกลครั้งแรก แต่เธอก็ไม่แน่ใจวิธีใช้มัน และหลังจากนั้นนะครับก็ไปเจอกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ที่ห้องของเจ้าชายอีริก ที่มันเอาไว้มองกลุ่มดาว หรือว่ามองวัตถุบนท้องฟ้าที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าโดยในเพลง Kiss the Girl นะครับ เจ้าชายอีริกก็ได้อธิบายกลุ่มดาวให้แอเรียลฟัง และเธอก็ยังใช้กลุ่มดาวเหล่านั้นนะครับเพื่อบอกชื่อของเธอด้วย ซึ่งกล้องส่องทางไกลนะครับเลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถเชื่อมแอเรียลกับเจ้าชายอีริกได้ ที่ทั้งสองคนนะครับก็ชอบที่จะออกไปผจญภัยหรือว่าค้นหาสิ่งใหม่ๆ
และนี่ก็คือ 50 เรื่องจริงจากหนัง The Little Mermaid นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนภูก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับ คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ